หายไปพี่นก
เออทำอะไรอยู่บ้างคะ
หายไปจากไหนคะ <laughs> จากหน้าจอไม่มีนะ
จากหน้าจออะไรเงี้ยจากละคร
<laughs> ก็มีละคร on air ตลอดนะคะ ของช่อง7นะคะ เปิดช่องอื่นหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ถ่ายอยู่2เรื่องนะคะ
ตอนนี้มีอะไรบ้างพี่นก ก็คือกำลัง
ยังไม่ได้ on แต่ปีนี้ก็มี on ไปตั้งสองสามเรื่องแล้วนะ ก็ หายไปน่าจะหายไปจากพวกข่าวรักๆเลิกๆอะไรอย่างงี้มากกว่า <laughs>
แล้วพูดเรื่องรักเลิกแล้วตอนนี้ความรักของเราเป็นยังไงบ้าง
เออเป็นไงบ้างหัวใจเป็นไงบ้างคะ
ก็โสดเหมือนเดิมค่ะ เรื่อยๆ happy ดีค่ะ ตอนนี้ก็ มีคนคุยด้วย
เป็นใครบอกได้ไหมเอ่ย
ก็มีทั้งในและนอกค่ะ มีคนเข้ามาคุยด้วย แต่ว่ายังไม่ได้คบใครค่ะ
มีใครที่เข้าตาที่สุดไหมคะสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยมาวินที่สุด
ก็มีบ้างแต่ว่าขอคุยไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน
อันนี้คุยกันมานานหรือยังครับ
คนไหนคะ <laughs> ยังไม่รู้อ่ะ
คนที่คิดว่ามาวินที่สุด
ยังนึกไม่ออกเดี๋ยวแบบ เรื่อยๆก่อนละกัน
ที่คุยอยู่นี่เป็นชาวต่างชาติไหมคะหรือว่าเป็นคนไทยแท้ๆอะไรอย่างเงี้ย
มีทั้งสองอย่างค่ะ
จริงจริงๆสเปคเรายังชอบฝรั่งอยู่ไหมคะ
ค่ะ
สำหรับความรักครั้งต่อไปมองอย่างไงบ้างครับแบบสเปคเป็นไงบ้างพี่นก
ก็ ก็คงเหมือนเดิมอะนะคะ แต่ว่าสำคัญสุดก็คือขอคนที่แบบคุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ที่ครั้งนี้เราไม่ค่อยเปิดเผยอะไรมากเป็นเพราะว่าเราเข็ดจากครั้งที่เราแล้วหรือเปล่าที่เรา
โอ้ไม่ใช่ มันไม่มีอะไรให้เปิดจริงๆ มันโสดจริงๆ ยังไม่ได้ตกลงกับใครว่าเป็นแฟนหรือว่ายังไม่ได้มีใครที่แบบคบพิเศษคนอื่นอะไรเงี้ยคุยไปเรื่อย
แล้วพูดมาอย่างนี้ไม่กลัวแบบหนุ่มๆที่แบบอาจจะดูอยู่ทางบ้านบอกโอ๊ยคบหลายคนอะไรเงี้ยเสียใจ
เสียใจ
ๆ ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ไม่แคร์
ถ้าใช่เราจะเปิดตัวไหมคะหรือว่าขอเก็บเป็นความลับเงียบๆดีกว่า
ก็ปกติเปิดอยู่แล้วเนอะถ้าคบใครแบบว่าจริงจังคบกันตกลงเป็นแฟนกันเนี่ยก็เปิดอยู่แล้วค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่มี
โสดสนิทเลย
โสดค่ะ
เหมือนครั้งนี้โสดนานกว่าทุกครั้งไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะโสดนานที่สุดในชีวิตเลยค่ะ <laughs> ไม่กี่เดือนเอง
กี่ปีคะโสดมากี่ปีละ
<laughs> เมาเล่น
เออ
ไม่เหงาเลยครับโสดมานาน
ไม่เหงาค่ะ ไม่เหงา สนุก happy มากค่ะช่วงนี้
happy กับเรื่องไหนคะ
ทุกเรื่องค่ะลันลาค่ะ
ถ้าสมมติว่าจะใช้คำว่าแบบสวยเลือกได้งี้จะได้ไหมพี่นก
เอาเป็นว่าหน้าตาพอใช้ได้ นิสัยดีมากแล้วขอเลือกแล้วกันค่ะ